สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ฟาร์มลุงโจนะครับ ก็ วันนี้ จะมาเรียนเชิญชวน ให้เพื่อนๆมา ทำภารกิจต่างๆได้นะครับ ภารกิจอะไร สำหรับท่านที่มีความประสงค์จะเก็บสายฟ้า ขอเรียนเชิญครับ ผมออกแบบฟาร์ม ให้เพื่อนๆสามารถ เริ่มสตาร์ทจากป้ายรถเมล์นะครับ แล้วก็วิ่งยาวมาเลยฮะโดยไม่มีอะไรขวางกั้นเลยครับ แล้วระหว่างทางนะครับ ถ้าหาก นี่นะฮะพอออกมาปุ๊บเพื่อนๆจะเจอปั๊มแก๊สไว้บริการ1ปั๊มก่อนนะฮะแล้วเราก็จะมี reception เป็นยูนิคอร์นนะฮะมี ลูกโป่งสีชมพูคอยต้อนรับนะครับน้องๆก็เพิ่งฝึกงานนะครับถ้ายังไงเขา ไม่ได้ บริการไม่ประทับใจยังไงก็ complain ได้นะครับเดี๋ยวตีก้นมาให้ ซ้ายมือนะครับรบกวน ลงทะเบียนให้สักเล็กน้อยนะครับผม แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะเดินผ่านเนี่ยฮะ พื้นถนนที่เป็นดวงดาวแวววับระยับยิบไม่รู้จะเรียกว่าอะไรแล้วก็ท่านจะสามารถหาวิวถ่ายรูปตรงนี้ได้ฮะข้างหลังเป็นภูเขานะครับหรือจะเอาวิวเป็น ลูกโป่งก็ได้หรือจะแวะเล่นกับกวางก็ได้ฮะนี่ก็กวางฝึกงานนะนั่นฮะกำลังเมาส์กันอยู่จับกลุ่มเมาส์กันเฮ้ยต้อนรับแขกหน่อย <laughs> นะฮะท่านก็จะแวะมานั่งตรงนี้ก็ได้นะฮะอ้าวกดผิดอุ้ย คืออะไรวะ ทำไมมันไม่คลิกอะ คือพูดตรงๆผมยังไม่เคยนั่งเลย เอาไว้ทำอะไรวะ เอาเดี๋ยวค่อยมานั่นนะลูกโป่งก็ได้ทีนี้พอหลังจากตรงนี้นะฮะท่านก็กด V จึง สามารถจะเริ่มทำภารกิจได้เลยนะครับ เลือกเอาเลยนะครับ เนี่ยนะฮะแล้วลานก็จะออกแบบไว้ นะฮะ ให้เป็น9ช่องนะฮะสามารถเพื่อนๆสามารถวิ่งตรงไปได้อย่างเดียวเลยกด W แช่นะฮะ แล้วก็คลิกค้างมันก็จะค่อยๆเก็บค่อยๆเก็บค่อยๆเก็บไปจนสุดลูกหูลูกตานะครับ ไปนู้นเลยนะ นี่ฮะ เป็นสวนดอกไม้ล้วนๆฮะเพื่อนๆไม่เก็บเสร็จก็ไม่ต้องรดน้ำไม่ต้องพรวนดินครับเดี๋ยวผมจัดการเองนะครับแค่มาเยี่ยมก็ดีใจแล้วทีนี้เสร็จแล้วถ้าเราวิ่งวิ่งไปนะฮะ กำลังเก็บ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  มาถึงจุดหนึ่งกลางทาง แล้วน้ำมันเพื่อนๆหมดนะครับก็สามารถเติมมีปั๊มให้เติมระหว่างทางได้ด้วย นะฮะหรือมันหมดจริงๆนะฮะกลับไปที่ป้ายรถเมล์หรือขี้เกียจวิ่งกลับมานะครับเพื่อนๆสามารถกด M นะฮะ แล้วในนี้ก็คือเบอร์15กับเบอร์13นะฮะทั้ง2จุดนี้จะมีปั๊มน้ำมันขนาดใหญ่ไว้ให้บริการ นะครับก็จะมี1 2และ3นะครับ นึกอะไรไม่ออกก็กลับกดมาป้ายรถเมล์นะครับหรือเพื่อนๆสามารถไปใช้บริการตรงด้านในได้แต่ด้านในมันรกหน่อยนะครับเบอร์1นะก็มีปั๊มน้ำมันเหมือนกัน ในส่วนนี้ข้างล่างจะเป็นดอกไม้ทั้งหมดเพื่อนๆจะสามารถเก็บภารกิจได้อย่างราบรื่นนะครับ ส่วนเรื่องตกแต่งก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ยังไม่ได้ดำเนินการอะไรนะครับแค่มาเชิญชวนว่าถ้าอยากจะเก็บสายฟ้ามาฟาร์มลุงโจเห็นไหมฮะวิ่งปรื๊ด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 นะครับ นะฮะมีดอกไม้ทุกชนิดให้ บริการนะครับ เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วผมแบ่งไว้2อย่างนะฮะส่วนใหญ่จะประมาณเพื่อนถ้าเก็บเลเวลเก็บจำนวนประมาณ100เนี่ยผมทำเผื่อไว้ให้120เพราะฉะนั้นแปลว่าดอกไม้บางชนิดแต่ผมก็อาจจะมีหลุดบ้างบางตัวอาจจะไม่ถึง100นะครับถ้าเพื่อนวิ่งเก็บลุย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 ไปอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับ นะฮะนอกจากบางอันเดี๋ยวผมมาเรียงใหม่นะเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย เก็บสายฟ้าได้แน่ๆนะครับสบายๆเลย นะครับ วิ่งไปน้ำมันไม่ต้องเป็นห่วงครับ ถ้ามาถึงจุดหนึ่งแล้วมัน น้ำมันหมดก็มีแวะให้เติมกลางทางจะได้ไม่เสียอารมณ์ไม่ต้องเด้งกลับไปกลับมา นี่ฮะสังเกตจุดที่จะเป็นปั๊มน้ำมันก็คือมันจะมีเส้นขั้นอยู่นิดเดียวนะฮะต้องขอประทานอภัยที่ทำให้สะดุดหยุดลงเพื่อท่านจะได้มองเห็น ปั๊มน้ำมันแวะเติมหรือจะวาร์ปมาก็ได้นะครับ โอเค เนี่ยวันนี้มาไฮไลท์เรื่องนี้แหละนะฮะส่วนอื่นๆยังไม่ได้พาชมนะครับขอบคุณมากครับเพื่อนๆเชิญนะครับค้นคำว่าโจ นะครับ ในส่วนอื่นๆจะเป็นไร่นาสวนผสมที่ผมทำอยู่นะฮะเพื่อนๆที่ ฝากช่อง YouTube ครับ ค้นคำว่า โจเกมนะครับก็มาดูกันนะฮะผมจะบอก เท่าที่รู้หมดเลยนะครับผมไม่ได้รู้มากไปกว่าใครหรอกแต่อาศัยกูพักลักจำอันไหนผิดก็มาแก้ไขนะครับอันไหนพูดผิดไปก็จะมาทำรีวิวให้ นะครับส่วนอื่นๆก็เดินดูตามสบายได้เลยนะครับ ฟาร์มเปิดตั้งแต่1ทุ่มนะฮะผมเล่นอยู่จนถึง6ทุ่ม แล้วหลังจากนั้นผมจะเปิดโน้ตบุ๊กเอาไว้ให้จนถึง ประมาณ 6 โมงเช้านะครับ ก็เชิญชวนนะครับ เชิญชวนนะครับแวะเข้ามาได้เลยครับ ขอบพระคุณมากครับ สุดท้ายนี้จะ ดูหลอดไฟก็ยังไม่ได้ติดให้เขา วันนี้เพิ่งแต่งเป็นวันแรกครับ ไม่เคยแต่งฟาร์มเลยครับ ไม่เคยแต่งฟาร์มเลยนะฮะใครมีไอเดียอะไรก็มาคุยได้นะครับ อันนี้ quest ตรงนี้มันได้จาก quest วาเลนไทน์เนี่ยฮะก็ยังได้ไม่ครบหรอกเอาแค่นี้แหละ เหนื่อยแล้ว <laughs> ได้ยูนิคอร์นได้นี่มาก็ดีใจแล้ว เอ้า นะฮะ เชิญนะครับ อยู่คนเดียวเหงาจุง <laughs> มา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  โอเค ขอบพระคุณมากครับ เชิญนะครับ ฟาร์มลุงโจเอานกมาบินอยู่บนหัวผม ฟาร์มลุงโจนะครับค้นคำว่า โจเฉยๆนะครับ ขอบพระคุณมากครับ เพื่อนๆครับ สวัสดีครับ